สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน
มอบ เสื้อผ้าที่หลังหรือยังไงท่านรองทีมชัย
โอกาสนี้ก็นำทุกท่านมาร่วม
นะครับให้ตรงนี้เรียบร้อยก่อนนะครับเรียนเชิญ
รดน้ำดำหัวนะครับ ซึ่งการรดน้ำดำหัวก็มีท่านผู้หลักผู้ใหญ่นะครับ
นะครับเรียนเรียนเชิญนักปกครองท้องที่นะเดี๋ยวท่าน
แล้วก็มีเทพีสงกรานต์เป็นผู้ถือขันน้ำมนต์
มารับนะครับเสื้อผ้าจากเจ้าหน้าที่เราเดี๋ยวจะให้ท่าน
เพื่อจะรดน้ำดำหัวให้กับผู้อาวุโส
นะครับเป็นการมอบนะครับอีกส่วนหนึ่ง
ครับ วันนี้ก็นำขบวนโดยท่านสจ
นะครับส่วนหนึ่ง ท่านก็จะรู้ว่า
วิชิตอ่องละออนะครับ
ลูกบ้านของท่านมีใครบ้างส่วนที่เหลือเนี่ย
ตามด้วยผู้กำกับ
เดี๋ยวก็จะให้นักปกครองท้องที่นี่รับไปแล้วก็เอาไปมอบให้กับพี่น้อง
รองผู้กำกับนะ แล้วก็นายกขมวย
นะครับในหมู่บ้านของท่านเลย นะครับในหมู่บ้านของท่านเลยในลำดับต่อไปจะได้เรียนเชิญคุณโยธินไปปฏิบัติหน้าที่ต่อนะครับเรียนเชิญครับ
ก็ตามกันมานะครับ
นะครับในส่วนที่หมู่ไหนนะครับว่าท่านผู้ใหญ่ไม่ได้มาก็ให้ท่านผู้ช่วยนะครับมารับตามรายชื่อที่บอกนะครับในส่วนของผมนะครับเดี๋ยวผมก็จะประชาสัมพันธ์แล้วก็ได้กล่าวนะครับขอบคุณสำหรับทุกท่านที่เป็นสปอนเซอร์นะครับหรือว่า นะครับ นะครับหนึ่งนะครับกำนันบ้านสมาชิกองค์การบริหารส่วนตำบลดงน้อยนะครับเป็นเงินทั้งหมดหนึ่งหมื่นสี่นางฉมวยพุทธรักษา
ผู้กำกับนะครับ รองผู้กำกับนะครับ
นายกองค์การบริหารส่วนตำบลดงน้อยนะครับ
สนั่น ตำรวจโทสนั่นนะ
สองหมื่นบาทเทียนชัยวงศา รองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลดง ห้าพันบาท คุณสมวยสมชายวงคำภูหมู่ที่หนึ่งตำบลดงน้อย
นายกชมวยนะครับ
สี่พันบาท นายอุบลปิดบุญนะครับหมู่ที่หนึ่งตำบลดงน้อยนะครับสามพันบาท นายสมบุญปิดบุญ หมู่ที่สามนะครับตำบลดงบาทนายน้อยสองพันบาท
เลขาตุ๋ยนะครับ
คุณประหยัดเอี่ยมสะอาดนะครับหรือว่าบ่อปลาบางไผ่สักนะครับห้าพันบาท
อบจ ฉะเชิงเทรา
โรงสีราชสารไว้นะครับหนึ่งหมื่นครับ ค่าดนตรีนะครับใน ภาคกลางคืนนะครับท่านสจวิชิตผอท่านจชัยวัฒน์ป้าเปลี่ยนทรัพย์นะครับดูแลในเรื่องของดนตรี
ส จดำรัสพุทธรักษานะ
นะครับ อาจารย์ใส อรุณอรุณโลกนะครับ หนึ่งพัน บาท นะครับผู้สนับสนุนนะครับบริษัททรายมูล การเกษตร ท่านผู้ใหญ่ ชูชาติวงศ์ภูนะครับผู้ใหญ่บ้าน
กำนันไกรสอนทิพวรรณ
หมู่ที่สิบหกนะครับได้นำรถสิบล้อนะครับมาตกแต่งอย่างสวยงามนะครับเพื่อใช้แห่นางสงกรานต์ชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านนะครับก็ต้องขอกราบขอบพระคุณนะครับท่าน
กำนัน พะเยาดนิสิก
ผู้ใหญ่ชูชาติวงศ์คำภูไว้ณโอกาสนี้เป็นอย่างสูงนะครับและปีต่อไป ก็หวังว่าคงได้รับความร่วมมือนะครับความอนุเคราะห์จากท่านอีกในลำดับปีต่อไปนะครับ และรายนามที่นะครับก็ต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านไว้เป็นอย่างสูงด้วยที่ได้ให้เกียรติช่วยเงินสนับสนุนดีๆแบบนี้อีกนะครับ เงินมาสนับสนุนนะครับ
ขอจำเรียง
ก็มีทางเจ้าหน้าที่ของเรานั้นจดแล้วก็จะต่อต่อไปนะครับนี้ก็อยู่ในช่วงที่ไทยนะครับก็คือวันมหาสงกรานต์
พอ
นะครับและในปีนี้นะครับ
บุ๋มนะครับพอบุ๋ม โรงเรียนวัดเกาะแก้วเวฬุวัน
สมาชิกองค์การบริหารส่วนตำบลดงน้อยทุกหมู่บ้านถิ่นนำโดยท่านกำนันไกรสอนทิพวรรณช่วยนะครับพร้อมทั้งเจ้าหน้าที่ ก็ต้องขอกราบขอบพระคุณนะครับทุกท่านไว้ณโอกาสนี้เป็นอย่างสูงแล้วก็ ภายในหมู่บ้านก็คงจะได้รับมอบจากท่านผู้ใหญ่ท่านผู้ช่วยท่านอบตที่รับจากกองหมู่ที่หนึ่งและหมู่ที่สองนะครับก็ต้องขอ นะครับกำนันตำบลดงน้อยนะครับอบตสมหมายหนุนก็ก็คือท่านผู้ใหญ่สนธยาเจริญพงศ์อบตอำนวยกุลคณิตนะครับท่านอบตชัยอ่วมกุลนะครับทั้งหมดก็ต้องขอกราบขอบพระคุณท่านไว้เป็นอย่างสูงนะครับหมู่ที่สิบห้า นะครับในปีนี้ขอบพระคุณนะครับนางสห้าหมู่หกนะครับหมู่ที่สี่ก็ต้องขอกราบขอบพระคุณท่านผู้ใหญ่โผท่ามาศนะครับท่านผู้ช่วยประธาน ปากพงนะครับพร้อมทั้งหมู่สิบหกก็คือท่านผู้ใหญ่ชูชาติวงคำภู
ตาเรนแก้วคำ
ท่านอบตเปลี่ยนเสียมากนะครับเป็นผู้ที่สนุนนะครับนางสาวที่ห้าหมู่ที่หกนะครับปีนี้ก็ต้องขอขอบคุณหมู่ที่ห้าและหมู่ที่หกนะครับก็ต้องขอขอบคุณสำหรับผู้เตือนนกพวง ท่านอบตทนพิมพาทอง
ครับก็คืนนี้นะครับจะเป็นทุกปีว่า
และท่านอบตพิพัฒน์พาแก้ว
สรงน้ำพระแล้วก็เทพีรดน้ำดำหัวให้
ในส่วนของหมู่ห้า นะครับท่านผู้ใหญ่สุรพลพงศ์
ผู้อาวุโสแล้วกลางคืนก็จะมีภาพของการประกวดเทพี
ท่านผู้ช่วยชัยกิจกุล ผู้ท่านผู้ช่วยสวัสดิ์พิเศษวงศ์
นะครับ
อบตสุกรีพลสวัสดิ์ท่านอบตวิพินวงศานะครับที่
เป็นภาพสนุกสนุก แล้วก็วันต่อๆไปก็จะมีการสรงน้ำพระนะครับที่วัดเกาะแก้วเวฬุวัน
เป็นผู้ที่ให้การสนับสนุนนะครับนางสาววราพรทิพวรรณ
แล้วก็ทุกๆวัดในตำบล ดงน้อยและอำเภอราชสาร
นะครับและหมู่เจ็ด หมู่ที่สิบสามนะครับวันนี้พันสุวรรณนะครับเป็นตัวแทนของหมู่ที่เจ็ดนะครับนะครับท่านผู้ช่วยเด่น สำหรับผู้ที่มีอุปการะนะครับหรือว่าคนเล็กโกลเด้นคาร์นะครับเต็นท์รถที่ได้มาตรฐานนะครับมอบเงินสนับสนุนงานมาสิบนะครับและอบตสว่างทิพวรรณนะครับผู้ที่ช่วยเชี่ยวและผู้ช่วยเมย์พร้อมทั้งอบตถนอมศักดิ์บุตรคำออกที่ผู้เป็นผู้ที่ให้การสนับสนุนนะครับที่สิบและหมู่ที่สิบสี่นะครับปีนี้ก็ได้รับเกียรติจากนางสาวเจนกีฬาอยู่เทียมเป็นตัวแทนของหมู่ที่สิบและหมู่ที่สิบสี่หมู่ที่สิบปีนี้ผู้ที่ได้ให้การสนับสนุนนะครับก็คือท่านผู้ใหญ่นิกร จันพิทักษ์นะครับพร้อมทั้งผู้ช่วยทั้งสองท่านอบตธงชัยยะหตะ ผู้สนับสนุนผู้หมู่ที่สิบสี่ก็คือท่านผู้ใหญ่สมโภชปิ่นกุลท่านผู้ช่วยเจิม ท่านผู้ช่วยเกิดและผู้ช่วยต้นนะครับอบตวิโรจน์แจ้งอ่ำนะครับก็เป็นผู้ที่ให้การกีฬาอยู่เทียมนะครับและหมู่ที่แปดและหมู่ที่เก้ากชกรศรีอารันนะครับเป็นตัวแทนของหมู่ที่แปด
ปลัด อำนาจทิพวรรณ
และหมู่ที่เก้านะครับผู้ที่ให้การสนับสนุนหมู่ที่แปดขอขอบคุณท่านผู้ใหญ่ประสิทธิ์ธรรมสิทธิ์นะครับ พร้อมทั้งท่านอบตสมบูรณ์ชาวดีท่านอบตชาวพร้อมทั้งผู้ช่วยทั้งสองท่านให้การสนับสนุน และหมู่เก้านะครับขอขอบคุณท่าน ผู้ใหญ่สุรพงษ์ตรีเวชนะครับท่านอบตท่านอบต
บัวโพดนะครับ
บุญนำปิ่น
วัดหินดาด
ท่านบุญนำแก้วคำนะครับที่ได้ให้การสนับสนุนนางสาวกชกรศรีอารันนะครับและหมู่ตัวแทนหมู่สุดท้ายปีนี้ก็ได้รับเกียรติจากหมู่ที่สิบเอ็ด
ท่านก็จะได้ของชำร่วยเป็นผ้าเป็นแก้วนะฮะ
และหมู่ที่สิบสองนะครับ สำหรับ หมู่ที่สิบเอ็ดผู้ที่ให้การสนับสนุนนะครับ
แล้วก็จะมีผ้าที่ รับ แต่ละหมู่บ้านนี้มีผู้นำรับเอาไปให้ที่บ้าน
ก็คือท่านผู้ใหญ่สมศักดิ์ มลิซ้อนนะครับ รองสายชนนะครับผู้ที่ให้การสนับสนุนขอบพระคุณ ทุกท่านไว้เป็นอย่างสูงนะครับที่ได้ให้การสนับสนุนนางสมน้อยนะครับท่านกำนันสนองพุทธรักษาพร้อมทั้งท่าน
ครับก็สำหรับการ รดน้ำดำหัวแห่นางสงกรานต์ในภาคกลางวันนะครับขอขอจบไว้เท่านี้แล้วก็
คณะผู้บริหาร ท่านกำนันไกรสอนพุทธวัน นะครับท่านสจ
ภาคกลางคืนจะเป็นการประกวดเทพีนะครับ
ลำดับพุทธรักษา
ตอนนี้ท่านผู้กำกับนายก
นะครับท่านปลัดอำนาจทิพวรรณ
แล้วก็รองผู้กำกับพร้อมกับกำนันนะครับขอลำลาทุกคนทุกคนนะ
ท่านธานินแก้วคำ ท่านคุณ ท่านกำนันพยาวดุลยสิทธิ์
เท่านี้ไว้ก่อนนะครับสวัสดีครับ
ท่านรองเทียนชัย